สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก ดอท คอม
เดี๋ยวเราไปกันที่สายคุณเซเว่นครับคุณเซเว่นมาพร้อมกับเรื่องราวที่คุณเซเว่นรับฟังมาจากเพื่อนเกี่ยวกับออฟฟิศที่หนึ่งที่เพื่อนเพิ่งได้เข้าไปทำงานและก็ได้พบเจอกับเหตุการณ์หลอน เหตุการณ์ทั้งหมดนี้ย้อนกลับไปประมาณสักสองปีที่ผ่านมาครับเรื่องราวของออฟฟิศสยองชั้นหกมาติดตามฟังเรื่องนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับสวัสดีครับคุณเซเว่น
สวัสดีครับพี่แจ็คครับ
ครับผมคุณเซเว่นตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับเนี่ย
เอ่อพื้นที่สีแดงครับสมุทรปราการ
อยู่ที่สมุทรปราการนะ
ครับ
เออนะครับได้ข่าวว่าเมื่อวานสมุทรปราการฝนตกหนักน้ำท่วม
เอ่อท่วมครับแต่แถวแถวบ้านผมไม่ท่วมเท่าไหร่ครับ
เออนะครับแต่ส่วนมากจะอยู่ในอุตสาหกรรมบางปูถูกไหม
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
เห็นข่าวแบบโอ้โหน้ำท่วมมิดหลังคารถเลยอ่ะ
ที่เห็นข่าว แต่เมื่อวานตกทั้งวันไงมันก็เลย
เออ
อันตรายนิดนึง
นะฮะแล้วตอนนี้ฝนหยุดแล้วหรือยังครับ
เอ่อแถวนี้ไม่ไม่ตกนะครับ
ไม่ตกแล้วเนาะ
ครับ
เออแล้วแล้วแล้วคุณเซเว่นกับผมนี่เราเพิ่งคุยกันครั้งแรก
เอ่อจริงๆผมคุยกับพี่แจ็คมาประมาณสักสี่รอบแล้วครับ
อืม
แต่ว่ารอบนี้ผมใช้เป็นนามแฝงนิดนึง
อ๋อเป็นนามแฝงนะได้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 งั้นเราไม่ย้อนความกลับไปเรื่องเก่าๆก็แล้วกัน
ครับครับ อ่าผมคุยกับพี่แจ็คมาปีละเรื่องอ่ะ
ปีละเรื่องนะ
ครับครับ
เออนะครับอาจจะมีเหตุผลส่วนตัวแหละในการใช้นามฝงนามแฝงอะไรก็ว่ากันไปแต่เรื่องที่จะมาคุยกันในวันนี้คุณเซเว่นครับเป็นเรื่องที่เพื่อนเนี่ยมาเล่าให้ฟัง
ครับ
เอออย่าหลุดชื่อออฟฟิศนะ
โอเคครับผม
โอเคแล้วก็สถานที่ตั้งก็ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ
อ่าผม ให้สถานที่ตั้งเป็นประเทศไทยแล้วกันครับ
อ่าดีโอ้กว้างแจ๋วเลยฮะ
ครับครับ
เรื่องนี้ครับออฟฟิศสยองชั้นหกเกิดอะไรขึ้นคุณเซเว่น
อ่าเดี๋ยวก่อนอื่นก็พี่แจ็คได้ยินเสียงผมชัดเจนใช่ไหมฮะ
ชัดเจนครับผม
ครับอ่า เดี๋ยวก่อนอื่นผมจะต้องอย่างนี้ฮะ เดี๋ยวผมจะใช้ตัวผมแทนแทนเป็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 นเรื่องของผมเองเลยแล้วกันนะครับจะได้ง่าย
ได้ครับได้ครับ
ตอนเล่าครับ ก็คือ เริ่มต้นเนี่ย เมื่อปี ถ้าย้อนกลับไปก็ประมาณก่อนโควิดนะครับเกิดก่อนโควิดจะเกิดรอบแรกเลยครับ
ครับ ครับ
อ่าตอนนั้นก็ตัวผมเองเนี่ยก็ พอดีหางานทำพอดีครับ
อืม
หางานทำในตำแหน่งออกแบบอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วพอดีก็สมัครตามเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยครับ
ครับ
แล้วก็ทิ้งทิ้งรีซูเม่เอาไว้ ก็ผ่านไปสักประมาณสักเดือนนึงอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็มีโทรศัพท์โทรเข้ามา ว่าเออต้องการจะให้ไปสัมภาษณ์งานนะอะไรเงี้ย
ครับ
ผมก็เลยโอเค ก็นัดวันกันครับ
อืม
นัดวันก็ไปสัมภาษณ์ ตอนนั้นเราก็ไม่ได้รู้เรื่องเกี่ยวกับประวัติอะไรทั้งนั้นนะครับ เกี่ยวกับบริษัท
ครับ
เพราะเราเราสนใจแค่ว่าเราอยากได้งานทำเราก็เลยไปสัมภาษณ์งาน
อืม
พอสัมภาษณ์ปุ๊บอ่าพอตอนที่เราเข้าไปในออฟฟิศเนี่ย รู้สึกว่าเฮ้ยออฟฟิศนี่มันน่าน่าทำงานมาก
อืม
เพราะว่าเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างใหม่หมดเลยฮะ
ครับ
ดูใหม่ดูตึกอาคารแบบดูใหม่อ่ะ บรรยากาศดีอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็รู้สึกดี ทีนี้ก็สัมภาษณ์อะไรเรียบร้อย test งาน test เรียบร้อย ก็เป็นอันว่าตกลงรับเข้าทำงาน
อืม ครับ
ก็นัดวันทำงานกัน ทีนี้พอผ่านไปจนถึงวันที่ที่ตามนัดที่เราต้องเข้าทำงานนะครับ
ครับ
วันแรกที่ผมเข้าไปทำงานก็ เป็นเด็กใหม่ครับ
อืม
ทางออฟฟิศเขาก็เลย พาแนะนำตัวตามในส่วนต่างๆ
ครับ
ตามแผนกต่างๆเนี่ยครับ น้องก็พาเดินไปสวัสดีไปแนะนำตัว ตึกนี้จะมีทั้งหมดหกชั้นนะครับ
ครับ
อ่าส่วนของผมเนี่ยจะอยู่ที่ชั้นสอง
ครับ
ออฟฟิศผมจะอยู่ชั้นสองก็พาขึ้นไปแนะนำตัวไปเรื่อยครับชั้นสามชั้นสี่ไปแนะนำตัวไป ชั้นห้า
อืม
จนถึงชั้นหกเนี่ย
ครับ
ชั้นหกเนี่ยปกติน้องมันบอกว่าถ้าถ้าไม่มีการนับสต็อกหรือว่าการเช็คของ ก็ชั้นหกก็จะปิดเอาไว้
อืม
จะจะปิดไฟแล้วก็จะไม่มีการทำงานข้างบนนะฮะ
ครับ
ก็จะเป็นที่เก็บของเหมือนสต็อก อย่างเนี้ยฮะ
ครับ
อ่าขึ้นไปชั้นหกวันนี้เขามีการทำงานกันพอดี
อืม
นับสต็อกกันอยู่จัดของกันอยู่
ครับ
ก็เลยเขาก็เปิดไฟทำงานกันมันก็บรรยากาศดูปกติฮะ
อืม
สว่างเฮฮากันอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
ก็พอแนะนำตัวอะไรเสร็จเรียบร้อย ก็พาลงมาทีนี้ก็เริ่มงานปกติครับ
อืม
จน เวลาผ่านไปเนี่ยประมาณสัก อาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยแหละครับ
ครับ
ผมผมมีอยู่วันหนึ่งผมรู้สึกปวดท้องมาก
อืม
ปวดท้องหนักอะครับอยากเข้าห้องน้ำแบบ
ครับ
อ่าตอนนั้นรู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้ว จริงๆว่าออฟฟิศเนี่ยมันมีแต่ละชั้นเนี่ยจะมีห้องน้ำแต่ละแต่ละห้องแต่ละห้องแต่ละชั้นไปครับ
ครับ
ทีนี้ผมก็รู้สึกว่าปวดท้องมากทีนี้พอจะไปเข้าห้องน้ำเนี่ย ที่ชั้นของเราเนี่ยครับ
ครับ
มันมี สาวๆเขาเข้าห้องน้ำอยู่อย่างเงี้ยเข้าทำธุระของเขาอยู่
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่า ไม่ไหวเว้ยรอไม่ได้แล้ว
ครับ
ค่าค่าค่าศึกประชิดเมืองนะครับ
อืมอืมอืม
อ่าทีนี้ผมก็ เออขึ้นไปชั้นสามแล้วกัน
ครับ
ก็วิ่งขึ้นไปชั้นสาม ชั้นสามนี่เหมือนกันเลยฮะเต็มครับ
อืม
ผมเลยตัดสินใจเออเฮ้ยชั้นหกมัน มันมีห้องน้ำอยู่เหมือนกันนี่หว่าแต่ถ้าวันนี้เขาไม่ได้นับสต็อกมันน่าจะว่างอะไรเงี้ย
เออเออ อืม
ทีนี้ผมก็กดลิฟต์ขึ้นไปเลย
ครับ
กดลิฟต์ขึ้นไปที่ชั้นหก พอชั้นหกวันนั้นเนี่ย เขาไม่ได้นับกันจริงๆไม่ได้นับสต็อกกันจริงๆก็
ครับ
เป็น เขาปิดไฟเอาไว้ทีนี้ผมขึ้นไปเนี่ยตอนประมาณสักห้าโมง ห้าโมงกว่าๆฮะ
ครับ
มันก็ยังบรรยากาศมันก็ยังไม่เท่าไหร่เพราะว่ามันมีแสงที่เล็ดลอดเข้ามาได้ทางประตูด้านหน้าตึกอะฮะ
อืมอืม
ทางหน้าต่างกระจกหน้าตึกมาเล็ดลอดโอเค
อืม
ผมก็เข้าไป เข้าห้องน้ำ ทำธุระ อยู่สักพักหนึ่งครับ
อืม
ได้สักพักหนึ่งผมได้ยินเสียงรองเท้าเดินนะเป็นส้นสูง ของผู้หญิง
อืม
ก็เดินผมก็คิดว่าอ๋อสงสัยมีคนขึ้นมาแน่เลย
ครับ
ก็เดินขึ้นมาปุ๊บผมก็เลยกดชักโครก ทีหนึ่งเพื่อให้รู้ว่ามีคนนะ
อืมอืมอืม
แต่เราจะไม่ไม่ไม่ออกเสียงไปว่ามีคนอะไรเงี้ย เราเป็นผู้ชายเราก็อายเขินๆหน่อยครับเพราะว่าส่วนมากในออฟฟิศเนี่ยจะมีผู้หญิงหมดเลย
ครับ
ทีนี้สักพักหนึ่งเขาก็เสียงรองเท้าเนี่ยเดินมาถึงที่หน้าห้องน้ำห้อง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 น้ำที่ผมอยู่เนี่ย
อืม
แล้วก็สวิตช์ไฟมันปิดครับดังแป๊ก
อืม
แล้วมันก็ดับ
อืม
ผมก็อ้าวมีคนอยู่ครับอะไรเงี้ยผมก็ตะโกนออกไป
อืมครับ
แล้วสวิตช์ไฟมันก็เปิดขึ้น
ครับ
สักพักหนึ่ง เสียงรองเท้าก็เดินเดินไปผ่านห้องน้ำไป ผมก็ทำธุระอีกแป๊บหนึ่งครับอีกอีกสักสักครู่เดียวฮะ
อืมอืม
ก็มีเสียงมาเป็นคนเนี่ยมาบิดลูกบิดประตูกึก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 แบบ
ครับ
ผมก็เลยบอกว่ามีคนอยู่ครับ
เออ
อะไรเงี้ยผมก็เริ่มหงุดหงิดแล้ว
เออ
บอกไม่เข้าใจหรออะไรเงี้ย ผมก็เริ่มเขาก็อ่ะโอเคผ่านไป แล้วสักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงรองเท้าเนี่ยต๊อกต๊อกต๊อกเดินเข้าไปด้านในครับ
ครับ
เดินเข้าไปด้านในผมก็ไม่สนใจผมก็คิดว่าสงสัยคนขึ้นมา ทำธุระอะไรของเขาแหละ
อืม
พอเสร็จเสร็จภารกิจเนี่ย ผมก็เปิดประตูห้องน้ำออกมา ตอนนั้นประมาณประมาณห้าโมงครึ่งกว่าๆมันเริ่มฟ้าเริ่มมืดแล้วครับ
ครับ
เอ่อ ตอนนั้นเป็นช่วงน่าจะช่วงปลายปีแล้วครับประมาณพฤศจิกาประมาณนี้ครับ
อืม ครับ
ฟ้ามันเริ่มมืดผมก็เอ้ยทำไมมันมืดเร็วจัง แต่ไฟมันไม่ได้เปิดเลยครับชั้นหก
อืม
ผมก็ยังคิดอยู่เฮ้ยแล้วเขาขึ้นมาเขาไม่เปิดไฟ แล้วเขาเดินเข้าไปข้างในโซนสต็อกเนี่ยมันมืดมากเลยนะครับ มันไม่มีคนอยู่แน่นอนอ่ะ
อืม
ผมก็มองเข้าไป ผมก็เลยรู้สึกว่าน่าจะไม่ใช่แล้วไม่ใช่คนแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย
ครับ
เพราะมันไม่มีทางที่จะมีคนแน่นอนเพราะมันปิดไฟมืดเลยครับทั้งชั้นเลย
อืม
ผมก็เลยรีบกดลิฟต์ลงมา อันนี้วันแรกมันยังแบบ ไม่ค่อยไม่ค่อยเท่าไหร่ฮะ
ครับ
ผมก็เลยลงมาก็ทำงานปกติก็ไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังครับ ก็ทำงานไปเรื่อย แล้วก็ผมก็มีโอกาสขึ้นไปใช้บริการชั้นหก บ้างบางทีครับ ระหว่างการทำงานเนี่ยแต่บางทีขึ้นไปก็เจอเขาก็ทำงานกันอยู่อะไรเงี้ยก็เปิดไฟ เจอปิดไฟบ้างเปิดไฟบ้างก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรฮะ
อืม
ทีนี้ก็จนใช้ชีวิตมาทำงานมาเรื่อยๆครับจนถึง เอ่อช่วงประมาณ ประมาณช่วงเดือนมีนาครับ
ครับ
เดือนมีนาเนี่ยเป็นช่วงโควิดที่เริ่มแรงมากเลยฮะ
ครับ
เริ่มแรงรอบรอบแรกอะครับ ทีนี้มันมีอยู่วันหนึ่งผม ผมเอาอีกแล้วครับปวดท้องมาก
อืมอืม
ปวดท้องสุดๆแล้วนี้ผมก็ จะไปเข้าห้องห้องน้ำชั้นสองเนี่ยแหละครับ
ครับ
ทีนี้เหมือนเดิมเลยฮะ ห้องน้ำนี่สาวๆรอเข้าเข้าเต็มฮะ
อืม
ทีนี้ผมก็ไม่ไหวแล้วผมก็เลยกดลิฟต์ขึ้นชั้นหกเลย
แสดงว่าห้องน้ำที่เนี่ยมันเป็นลักษณะของห้องน้ำรวม
ใช่ครับห้องน้ำรวม
อืมอืมอืมไม่
มีห้องเดียวห้องเดียวแล้วก็แต่ละชั้นเนี่ยจะมีพนักงานเยอะหลายหลายคนมาก
อืมอืมอืม โอ้โห โอ้โห
ทีนี้ผมก็เอาขึ้นก็ขึ้นมาเหมือนเดิม
อ่า
แต่วันนั้นน่ะมันจะเย็นแล้วครับมัน ห้าโมงครึ่งกว่าแล้วอ่ะผมก็คิดว่าขึ้นไปเนี่ยมืดแน่ เพราะปกติก่อนหน้านั้นอ่ะผมจะขึ้นไปช่วงประมาณช่วงบ่ายๆอย่างเงี้ยมีแสงสว่างผมก็เข้าได้ปกติ
ครับ
แต่วันนั้นอ่ะดันมา ปวดท้องตอนแบบเย็นเย็นแล้วอ่ะ
อืม
เอาก็เอาผมก็ ไม่ไหวแล้วจริงๆขึ้นไป ขึ้นไปถึงชั้นหกปุ๊บเปิดพอประตูลิฟต์เปิดเนี่ย พี่แจ็คเคยเจอลิฟต์แบบนี้นะฮะ
อืม
พอประตูลิฟต์เปิดปุ๊บเนี่ยมีประตูลูกกรงเหล็กกั้นอีกชั้นหนึ่ง
อืมอืมเคยเคยเคยโอ้โหโบราณมากเลยนะ
แต่อันนี้เป็นประตูใหม่ฮะ
อ่าอ่า
ไม่รู้ไม่รู้ทำไว้เพื่ออะไรผมผมก็ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เออ เออ
ประตูเหล็กกั้นปุ๊บแล้วเราต้องเปิดจากข้างในเท่านั้นอ่ะ
ครับ
เปิดจากลิฟต์ออกไปไม่ได้
อืม
ผมก็เลยต้องลงลิฟต์มาชั้นห้า แล้วก็เดินขึ้นบันไดไป
ครับ
บันไดมืดๆแล้วมันก็จะมีประตูกั้นระหว่างชั้นห้ากับชั้นหกนะฮะ
ครับ
ก็เปิดประตูอ้อมไปเดินอ้อมไป ระหว่างทางอ้อมไปเนี่ยมันจะมีของที่เขาไม่ใช้แล้วอ่ะพวกโต๊ะพวกอะไรเกะกะไปหมดอะฮะพวกลังพวกอะไร
อืม ครับ
ก็ต้องเดินฝ่าพวกของพวกนี้ไปฮะ
อืม
แล้วก็เปิดประตูเข้าไปชั้นหก พอเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันมืดแล้วครับตอนนั้น
ครับ
ผมก็ไม่รู้ไฟอยู่ตรงไหนด้วยก็เลยไม่ได้เปิดไฟทีนี้ พอจะไปเข้าห้องน้ำเดิมเนี่ยไอ้ห้องส้วมเดิมที่เราใช้ประจำเนี่ยครับ
อืม
วันนั้นมันล็อกครับ เข้าไม่ได้
ครับ
ผมก็เลยยืนแบบยืนงงอยู่แป๊บหนึ่งอะแต่ชั้นหกเนี่ยมันจะมีชั้นลอยที่เขาเสริมขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งอะ
อืม
เป็นชั้นครึ่งอะเป็นครึ่งชั้นอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
เอ่อข้างบนเนี่ยมันเหมือนกับเขาทำเป็นห้องเอาไว้สำหรับเป็นห้องนอนนะครับ
อา
เดิมเดิมผมคิดว่าน่าจะเป็นห้องนอนเพราะว่าข้างบนเนี่ยจะมีแบ่งเป็นห้องห้องห้องเลยฮะมีอยู่สามห้องชั้นไอ้ครึ่งชั้นนั้นนะฮะ
ครับ
แล้วก็ทางขึ้นก็เป็นบันไดไม้ไม้สักเลยเออไม้แบบขัดมันสวยเลยฮะ
อืม อืม
ปกติผมไม่เคยขึ้นไปตรงนั้นเลยเพราะว่ามันเหมือนเป็นที่ส่วนบุคคลเนี่ย
ครับ
ความรู้สึกเราอะเราก็เลยกล้าไม่ค่อยกล้าขึ้นแต่วันนั้นไม่ไหวจริงๆก็เลยขึ้นไปเดินขึ้นบันไดไม้ไปแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำเปิดไฟหน้าห้องน้ำเปิดเรียบร้อยก็ทำธุระอยู่พักนึงฮะทำธุระได้ได้สักครู่เดียวนะฮะ
อืม ครับ
ผมได้ยินเสียงรองเท้าใหม่ละรองเท้าเนี่ยส้นสูงเลยฮะ
อืม รองเท้าผู้หญิงเดิน
ใช่
อืม
เดินต๊อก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 แล้วก็มาหยุดอยู่แถวๆตรงใกล้ๆบันได
อืม ครับ
แล้วก็เดินขึ้นบันไดครับต๊อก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 ขึ้นมาผมก็เอาใช่ป่าวะเนี่ยผมก็เลยลองกดน้ำดูก่อนกดชักโครกดูก่อนทีหนึ่งปึ๊บ
ครับ
เสียงเดินหยุดหยุดอยู่แป๊บหนึ่งทีนี้ผมก็แล้วเสียงก็หายไป
อืม
แต่ผมไม่ได้ยินเสียงเดินลงนะจนผมก็นั่งทำธุระของผมไปเรื่อย
ครับ
สักพักหนึ่งครับผมก็เสร็จจนเสร็จภารกิจผมก็เปิดประตูออกมา
อืม
แต่มันไม่มีคนแล้วตรงนั้นอ่ะคือไม่เห็นใครแล้ว
ครับ
ผมก็ปิดไฟปิดไฟหน้าห้องน้ำแล้วก็เดินลงบันไดเดินลงบันไดมาสักพักนึงเนี่ยผมได้ยินเสียงมันเดินไล่หลังมา
อืม
จากด้านในครับจากในห้องต๊อกต๊อกต๊อกแล้วผมก็หันไปมองแต่ผมเข่าแทบทรุดอ่ะ
ครับ
มันมันไม่มีใครครับแต่มีเสียงเดินอยู่ตอนนั้น
เออ เออ ไม่มี ไม่มีคนแต่มีเสียง
ไม่ไม่ ไม่เห็นอะไรเลยฮะเป็นความมืดมีแต่ความมืดความว่างเปล่าแล้วก็มีเสียงอยู่
เฮ้ย เฮ้ย
ผมก็เลยแบบโอ้ไม่ไหวแล้ว
เออ
ก็เลยวิ่งลงมา
เออ
ทีเนี้ยผมก็ไปวิ่งไปเปิดประตูไอ้ลูกกรงนั่นน่ะที่จะเข้าลิฟต์อ่ะ
ครับ
ไอ้ประตูลูกกรงบิดมันก็เปิดไม่ออกอีกติดอยู่งั้นน่ะผมก็พยายามงัดงัดและเสียงเดินเนี่ยก็ตามไล่หลังมา
อืม
ต๊อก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 แล้วก็เดินลงบันไดมา
ครับ
ผมก็หันไปมองตรงบันไดมันก็ไม่มีไม่มีอะไรอีกฮะเป็นความว่างเปล่าแต่เสียงเดินยังอยู่
อืม ครับ
เดินไล่มาไล่มาจนแบบเสียงเดินเร็วขึ้นต๊อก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 ผมก็เลยไม่ลงแล้วทางนี้ผมก็วิ่งออกประตูครับอ้อม
อืม อืม
เตะของอะไรหมดอ่ะ
ครับ
ผมก็คือหน้าตาตื่นลงมาชั้นห้า พอลงมาชั้นห้าผมก็เลยทำตัวแบบโอเค ทำใจนิดนึงแล้วก็ทำตัวให้ปกติ
เออ
แล้วก็ลงไปชั้นสองไปทำงานปกติฮะ
ครับ
ผมก็ทำงานผ่านไป จนถึง <coughs> ช่วงวัน ช่วงวันที่ก่อนวันที่ยี่ยี่สิบสี่เนี่ย
ครับ
วันที่ยี่สิบสี่เนี่ยเขามีการสั่งปิดนะครับปิดห้างปิดอะไรเงี้ย
อืม
ยี่สิบสี่มีนา ผมก็เลยแต่ก่อนหน้านั้นอ่ะผมเคยคุยกับเพื่อนละเรื่องเนี้ย ว่าเอ้ย เจออย่างนี้ว่ะเจอจริงข้างบนเจอจริงก็แบบ
อืมอืม
แล้วก็เพื่อนก็บอกว่าอ้าวเธอไม่รู้เหรอ
อืม
เธอไม่รู้เธอไม่รู้ที่นี่เหรอข่าวที่นี่อะไรเงี้ย
ครับ
บอกจะไปรู้ได้ไงล่ะข่าวอะไรอะไรเงี้ยแล้วบอกให้เสิร์ชก็ลองดูดิลองดูใน Google อะไรเงี้ยเพื่อนก็ให้ข้อมูลมา
อืมอืมอืม ครับ
แล้วผมก็อ่ะลองเข้าไปดู
ไม่ต้องระบุถึงข่าวนะ
อ่ะอ่ะครับ
อืมฮึอืมฮึ
แต่ก็นั่นแหละครับ
ครับ
คือ ที่นี่ก็เคยเกิดเหตุจริงๆฮะ
อืม ตามข่าวที่เพื่อนบอกว่าให้ไป search แล้วก็เจอจริงๆ
เกิดเหตุ ใช่ เจอจริงๆครับ
เออเออเออ
ก็ เอาเอาดีเทลนิดหน่อยแล้วกันนะครับ
เอา detail นิดหน่อยไม่ต้องระบุหมายถึงว่าหัวข้อข่าว
อ่าไม่ต้องฮะ
อืมอืมอืม
ก็คือก็ ที่นี่เขาเคยเคยมีนั่นแหละครับ
ครับ
เกิดเพลิงไหม้แล้วก็
อืม
เอ่อมีคนเสียชีวิตอยู่ในลิฟต์
ในลิฟต์ที่นี่เลย
ใช่ใช่ครับ
เออเออ
แล้วเขาก็จะคอยเดินตรวจอยู่แล้วครับปกติอะไร
ครับ ครับ
อ่าเป็นผู้หญิง
อืม
ผมก็เลยแบบโหขนลุก
เออ
แต่หลังจากนั้นก็คือผมก็ไม่ได้ขึ้นไปใช้บริการอีกหรอกเพราะว่า
ครับ
พอหลังจากที่บริษัทสั่งปิดเนี่ย
อืม
ผมก็เลยออกเลยครับ
ครับ
เพราะว่าเพราะว่ายังไงก็ไม่ได้มันหยุดนานนะครับหยุดนานผมก็เลยออกเลย
เออ เออ ฮะ
เรื่องก็ประมาณนี้ฮะแต่แต่อันนี้ผมแบบ
อืม
ผมก็คิดอยู่นานว่าจะจะเล่าดีไหมเพราะว่าออฟฟิศเนี่ยเขาฟัง
ครับ
The Ghost กันเนี่ยตอนทำงานเนี่ยทั้งทั้งวันอ่ะเขาฟังกันทั้งวัน
อืม อืม แล้วหมายถึงว่าเขาเขารู้กันใช่ไหมว่ามันมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นแสดงว่าถ้าเขายังอยู่กันได้บางคนผมว่า
รู้รู้ครับ
อย่าบอกว่าเจอกันทุกคนผมเชื่อว่าไม่น่าเจอกันทุกคนเจอแค่เฉพาะบางคนถูกป่ะ
ครับ ผมว่าต้องมีเจอบ้างแต่ผมคิดว่าเขาคงแบบรู้แหละว่าเป็นอะไรอะไรครับ
เออ อืมอืม เท่า
แต่ก็อยู่กันได้
เท่ากับว่าผู้หญิงคนเนี้ยเขาก็ ไปไปทุกชั้นแต่ส่วนมากเนี่ยจะมีคนเห็นเขาเยอะที่สุดน่าจะเป็นบริเวณชั้นหกกับในลิฟต์
ครับ
ที่มีการสัมผัสเขาได้
ใช่ครับ
เออชั้นหกหมายถึงว่าน่าจะเป็นชั้นที่ทำงานของเขาในอดีต
อ่าไม่ใช่ครับเป็นชั้นเกิดเหตุ
อืม เอาเป็นชั้นเกิดเหตุอ๋อมันไหม้จากตรงนั้น
ใช่ใช่ครับ
แต่ผู้หญิงคนนี้คือเสียในลิฟต์
อ่าก็คือ ติดอยู่ชั้นหกนั่นแหละครับ
อืม อืมอืม อืมโอเคโอเคไม่ไม่ต้องลงอะไรเยอะนะครับ
<laughs> ผมก็พยายามจะแบบ
เออ
หลีกเลี่ยงเพราะว่ามันดังครับข่าวดังมาก
อืม เออนะฮะคืออย่างที่คุณเซเว่นบอกแหละว่า อ่ะโอเคพนักงานที่เนี่ยเนี่ยเขาฟังเขาฟังรายการกันสมมุติว่าพรุ่งนี้เขาเปิดฟังพรุ่งนี้วันวันจันทร์ด้วย
ครับ
<laughs>
เขาเขาน่าจะรู้แหละแต่ว่า
อืมอืม
ผมพยายามเรื่องนี้มันเซนซิทีฟต่อ บอสใหญ่ครับเจ้านายใหญ่เนี่ยเพราะว่าเพราะว่าเขาเสียใจมากในเหตุการณ์ครั้งนี้เลยครับ
อืม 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 ครับ นะแต่ทั้งหมดเลยผมว่ามันก็ อยู่ที่คนอยู่ที่จังหวะอยู่ที่ดวงของแต่ละคนนะ เราก็ย้ำกันทุกครั้งนะครับว่าเรื่องพวกนี้ไม่ใช่ว่า อยู่กันเป็นเป็นร้อยคนสมมุติแล้วจะเจอกันทั้งร้อยคนอันนั้นก็เกินไป ผมว่ามีมีแค่บางคนแหละ
อ่าผมผมผม มันจังหวะว่าผมเนี่ย
อืม
ผมเนี่ยค่อนข้างจะแบบ เหมือนแบบไม่ไม่ใช่คนเห็นผีนะฮะแต่ว่าเหมือนเหมือนบางทีผมจูนติด
อืมอืม ครับ
ได้ได้ได้ตลอดอะไรเงี้ยบางที
ครับ
บางทีไปโรงแรมผมก็
อืม
ความรู้สึกได้อะว่าเฮ้ยห้องนี้แม่ง
อืมใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ห้องนี้มันไม่ใช่ นะครับครับ
อืมอืม
ห้องนี้มันแบบ รู้สึกไม่ดีอะไรเงี้ยก็ก็ก็มีโอกาสเจอ
ครับ อืมมันจะมีมันจะมีบางอย่างส่งสัญญาณมาบอกเหมือนเซนส์เรามันจับได้เหมือนเรดาร์เราจับได้ถูกป่ะ
ใช่ใช่แต่แต่ผมไม่ใช่คนเห็นผีนะไม่ได้แบบว่า
เออ เออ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 
เดินไปไหนก็เจอผีอะไรอย่างนั้นนะฮะ
ครับ เรียกว่ามีเซนส์แหละ
ใช่ใช่แต่เนี่ยผมมีอีกเรื่องอีกนิดนึงได้ไหมพี่แจ็ค
เออ ครับ
เอ่อเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อประมาณวันศุกร์
อืม
ศุกร์ที่แล้วเนี่ยฮะที่ผ่านมา
ครับ ครับ
ผมเนี่ย ขี่รถมาเนี่ยตรงตรงเส้นผมขี่มอเตอร์ไซค์มาเนี่ยตรงเส้นอ่าสัมภวุฒิอะฮะ
อืม ครับ
เส้นนั้นถ้าคนแถวเนี้ยรู้กันจะรู้กันว่าตายกันตลอด
อืม
โดนรถสิบล้อรถพ่วงทับตลอดอ่ะ
ครับ
เอ่อพอมาถึงตรงช่วงหนึ่งเนี่ยตรงช่วงที่จะเป็นโค้งขึ้นสะพานสะพานนิดๆนะครับสะพานเล็กๆอ่ะ
อืม
ตอนแรกผมขี่มาตอนนั้นประมาณสักสองทุ่มกว่าแล้วมันใกล้จะล็อกดาวน์ละ
ครับ
ใกล้ใกล้จะล็อกดาวน์กลางคืนนะครับผมก็รีบขี่มาทีนี้มันมีรถ รถเนี่ยขี่ตามหลังผมมาแล้วก็แซงขึ้นไป
อืม
แต่ผมเห็นแล้วมีคนกำลังออกมาตรงถนนเนี่ยกำลังจะข้าม
อืม
กำลังจะข้ามผมคิดว่าเอ้ย ชนผมก็ตะโกนอย่างเงี้ยชน
อืม อืม
แต่มอเตอร์ไซค์คันนั้นมันขี่ทะลุตัวเข้าไปเลยปึ๊บ
เราเห็นกับตาเหรอ
ผมขี่ตามหลังไปไม่ไกลนะ
เออเออ เออ
ผมยังคิดอยู่ว่าชนน่ะผมผมร้องเลยชน
เออ ครับ
แต่เขาขี่ทะลุไปเลยปึ๊บ
เออ
ผมนี่แบบหืมเอาแล้วแล้ว
เดี๋ยวนะไอตอนที่ขี่ทะลุไปคนคนนั้นร่างนั้นที่ยืนอยู่อ่ะที่รถมันทะลุไปอ่ะเขายังไงเขาเดินต่อไปข้างหน้าไม่รู้สึกรู้สาอะไร
คือเป็นร่างเหมือน
อ่า
ที่เหมือน อ่าถ้านึกนึกภาพก็คือเหมือนเป็นเป็นควันดำๆแล้วกระจายอ่ะ
อ่า อ่า มันกระจายเออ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 
ใช่ควันกระจาย
ครับ
ผมก็ ตรงนั้นอ่ะคือไอ้ตำแหน่งนั้นอ่ะผม
อืม
ผมจำได้ว่ามีคนอ่ะเคย โดนรถพ่วงเหยียบอยู่ตรงนั้นอ่ะ
อืมอืม
หลายคนอยู่ฮะตรงนั้นหลายคนอยู่ครับ
ครับ
เดี๋ยวผมส่งภาพเข้าไปก็ได้ตรงมุมหัวมุมนั้นอาจจะมีศาลพระภูมิเนี่ย
อ่าอ่า อืมอืม
ถ้าคนที่วิ่งเส้นนี้บ่อยๆจะจะรู้กันครับ
ครับ
เขาจะเอาศาลพระภูมิเนี่ยมาตั้งเรียงแบบ เต็มไปหมดเลยครับน่ากลัวผมไม่รู้ตั้งทำไมตรงนั้น
อ่า ก็มาทิ้งหรือเปล่า
<coughs> เป็นศาลที่แบบ ไม่ได้เป็นศาลผุพังนะครับ
อ่าอ่าอ๋อเอามาตั้งจริงจังเลยใช่ไหม
ตั้งเรียงเลยฮะเรียงผมว่าหรือหรือว่าเขาจะนับจากศพหรือ
เออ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  ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ตรงนั้นก็เป็นต้นต้นไม้ใหญ่ต้นไทรเนี่ย
อืมอืม ครับ ครับผม
โอเคครับเรื่องก็ประมาณนี้ครับพี่แจ๊คครับ
นะ นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดของออฟฟิศสยองชั้นหกแล้วก็เหตุการณ์ที่ตัวของคุณเซเว่นเนี่ยประสบพบเจอมากับถนนเส้นหนึ่งก็แล้วกันนะ
ครับ
โอเคได้ครับคุณเซเว่นคืนนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคุณเซเว่นนะ
พี่แจ็คร้านเปิดเมื่อไหร่เนี่ย
เปิดอยู่ครับไม่ไม่ได้ปิดเลย
ไม่ไม่เขาให้นั่งกินพรุ่งนี้ใช่ไหม
วันที่หนึ่งครับ
ไอ้วันที่หนึ่งวันที่หนึ่ง
ใช่ครับผม
ว่าจะไปกินน้ำส้มของวีวีครับ
ได้เลยฮะท้องผูกก็ดิ
น้ำ น้ำส้ม <laughs> ใช่ใช่ผมท้องไม่ค่อยดีช่วงนี้
อ่า <laughs> นะก็ลองลองลองได้กินน้อยๆเป็นยาระบาย ครับผม
<laughs> กินมากเป็นยาถ่าย
<laughs> ครับผม <laughs> โอเคว่างๆมีสะดวกเมื่อไหร่ก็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 มาแวะเวียนมาได้นะ
ได้ ได้เลยครับพี่ครับ
ครับผมขอบพระคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
หลังจากที่รับชมรับฟังจบแล้ว อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก ดอท คอม สวัสดีครับ